สวัสดีครับวันนี้ก็มา ชี้แจงบอกกล่าวนะสำหรับมือใหม่มือเก่าแล้วแต่ฮะเรื่อง การจะซื้อหน้าไม้ยิงปลา อันนี้น้าคนแถวบ้านผมนะคนในจังหวัดผมนั่นแหละยิงปลาเหมือนกันเพิ่งหัดเล่น เขาก็ซื้อมาน่าจะ1,000 กว่าบาทมั้งผมเคยเห็นลักษณะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เป็นไม้ช้ำฉาลนไฟหรือประมาณให้ลายขึ้น แต่อย่าบอกว่า โอ้ย1,000 กว่าบาทเองใช้ไม่ได้ไม่ดีอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับน้าต้องดูราคาด้วย ว่าราคาประมาณนี้คุณภาพประมาณนี้มันก็เหมาะสมของเขาแล้ว ไม่ว่าเนี่ยอันนี้ไกด์ F-Man นี่เขาก็สั่งมาใส่ให้ในผมเห็นคำว่า F-Man อยู่ นี่ครับ นี่เป็นไม้ช้ำฉานะครับ มันก็ตามสภาพตามราคาของเขานี่เขาก็เปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็นรางนี้อันรางนี้ของ วิษณุชาเวียนะครับของนาวิษณุชาเวียงครับสำหรับ ทิ้งปลายไว้วัดจากปีกไปทิ้งปลายไว้35เขาใช้ไม่ได้ใช้ roller นะครับ แล้วก็ ชักอยู่ที่70ก็อันนี้เป็นรางเก่า รางเก่าก็เป็นรางเหมือนรางเสาชั้นนะครับเนี่ย เหมือนรางเสาชั้น ใช้ไม้ชำฉาอุดเหมือนกันไม้ชำฉาไม้สนนี่แหละ แต่ว่าไม่ใช่เป็นของเขาไม่ดีนะ อันนี้คือราคา1,000 กว่าบาทนะ เป็นผมยังคิดว่าโอ้โห1,000 กว่าบาท ก็ทำขายได้ราคานี้ก็โอเคอะสภาพประมาณนี้ แต่น้าเขาก็บอกว่ามันปีกมันเป็นมันกินยางเขาอี้กินเชือก เพราะมันเป็นพวกเหมือนพวกเลเซอร์ใช้เลเซอร์ตัดดูรอยแล้วดู ใช้เลเซอร์ตัดมันคม คนใช้ไม่รู้มือใหม่ก็มันจะคมครับก็ต้องหาวิธีทำวิธีทุกวิธีถ้าทำให้ ถ้าจะใช้สภาพนี้ก็คือ ต้องทำขอบทำมุมอะไรไม่ให้มันคมนี่เขาใส่ยาง2เส้น เป็นยาง14 มิลสีแดงกับสีเขียวนะครับ อันนี้พอขึ้นไปแล้วรางมันแอ่น มันจะบิดรางมันเวลาดึงขึ้นแล้วมันบิด เขาก็ มาเปลี่ยนมาอัพใหม่อันนี้ไม่ได้มาโจมตีว่าปืน1,000 กว่าบาทไม่ดีนะ มันดีอยู่ในราคาที่1,000 กว่าบาทนะมันเหมาะสมแล้วยิงปลาช่อนปลาชะโดยิงได้นะยิงเข้าทรงเข้าทรงมันยิงได้หมดแหละอยู่ใกล้ๆยาง2เส้นนี่ ตายเสด็จโดนเข้าไปก็ตายเสด็จเหมือนกันนะ ได้กินแน่ปลานะ อันนี้ก็เขาว่าเปลี่ยนเป็น รางนี่ผมก็เอารางของนาวิษณุให้แล้วก็แบ่งให้เขาไป เป็นทิ้งปลายไว้35นะครับอันนี้ก็ปีก กว้าง2นิ้วเหมือนปีกทั่วไป5เซน ชักอยู่ที่70นะครับ แต่เนี้ย <coughs> มันมีนี่ผมจะแนะนำแต่ตอนนี้มันมืดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาเอาละ พวกนี้เวลาเราขันน็อตเพื่อจะยึดรางให้แน่นอยู่กับตัว ตัวรางกระโจมเนี่ย พอเราขันเข้าไปแน่นปุ๊บด้วยตัวเนื้อไม้มันอ่อนเรายิ่งขันไปเนื้อน็อตมันก็ยิ่งจมพวกนี้ต้องพยายามหาแป้นใหญ่ๆลอง แต่อาจจะไม่สวยงามแต่ก็เอาใช้งานไว้ก่อนนะโอเคทางเนี้ย นี่ก็เหมือนกันเห็นไหม มันยุบจนไม้มันกระดกมาแล้วนะ ก็โอเคครับ อันนี้มาเล่าให้ฟังว่า ต้องยอมรับ ด้วยราคาเราจะไปบอกว่า โอ้ยมันไม่ดีเลยอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราเลือกมาเองหรือจะเรายังไม่ได้ศึกษาพอ สมมุติเราจะ <coughs> 1,000 กว่าบาท ถ้าไปรถคุณไปซื้อ โซนิกฮอนด้าโซนิกเงี้ยคุณจะเอาให้แรงมันดูคติได้ไงนะ มันคนละเรื่องกันนะนี่มันเรื่องจริงก็คือเรื่องจริงก็ต้องยอมรับสภาพว่า ด้วยซีซีด้วยอะไรต่ออะไรก็มันไม่ได้เหมือนกันนะพวกนี้ด้วยกำลังรับกำลังของมันได้ประมาณนี้ฮะ มันก็ต้องเป็นประมาณนี้ ก็ต้องยอมรับนะครับไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีของเขาก็ดีอยู่ในราคานี้เรทราคานี้คุณก็ต้องได้ประมาณนี้ จะเอาแบบเรทราคาพันกว่าไปเท่ากับ 3-4 พันเหมือนของนานาที่เขาทำปืนทั่วไปช่างนานาคนอื่น มันก็ไม่ใช่ถ้ามันเท่ากันนี่ก็เรียบร้อยเลย มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันจะเท่ากันอ่ะ ด้วยต้นทุนด้วยอะไรด้วย โอเคครับฝากข่าวกัน งานเร่งด่วน เยี่ยม